การสู้แรงข่าวชาวใต้นะครับช่วงแกะประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่14จังหวัดภาคใต้ของเรานะครับต้องบอกในห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราเนี่ยมีกิจกรรมมากมายกันน้อยงอมโดยเฉพาะสำคัญก็คือพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีและคณะเนี่ยลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่อำเภอท่าชนะนะครับรวมถึงประเด็นอื่นๆที่ต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะสภาพอากาศปริมาณน้ำฝนที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงนี้ด้วยนะครับรายละเอียดเป็นผันพืชนะครับรายประเด็นเลยเราไปพูดคุยกับทางด้านของท่านนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านรองครับต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับบ่าวเกียงออมและผู้ชมทุกท่านครับ
ครับท่านรองครับก่อนอื่นวันนี้เราจะมาติดตามกันในเรื่องโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับภาพรวมโครงการนี้ผันพืชมั่งครับ
ครับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรานะครับมีอยู่ 59 โครงการนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของแหล่งน้ำใน 27 โครงการ สิ่งแวดล้อม 1 โครงการนะครับส่งเสริมอาชีพ 3 โครงการ
อืม
คมนาคมสื่อสาร 3 โครงการนะครับสวัสดิการสังคมการศึกษา 4 โครงการแล้วก็อื่นๆอีก 1 โครงการนะครับซึ่งเป็นโครงการ อันหนึ่งมาจากพระราชดำริของ พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 10อยู่ 4 โครงการนะครับก็ ได้แก่โครงการสร้างฝ้ายบานเพลานะครับ อยู่ที่สมอทองท่าชนะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝ้ายคลองท่ากระจายนะครับอยู่ที่
อืม
ตำบลคลองท่าท่าชนะเช่นกันครับ
อืม
โครงการแก้มลิงนะครับอยู่ที่บ้านบางเลี้ยง
ครับ
หมู่ 7นะครับสิ้นเจริญผาแซง ในโครงการสร้างทางแล้วก็สะพานคอนกรีตอัดแรง บ้านทันยิงนะครับอยู่ที่หมู่ 1ตะกุกเนื้อวิภาวดีครับ
ค่ะ
อืม
อันนั้นก็คือโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราค่ะท่านแล้วที่นี่ค่ะโครงการอันไหนที่เรามีการได้ลงติดตามพื้นที่ค่ะมีโครงการไหนมั่งคะ
ครับเมื่อวันที่ 27 นะครับทางท่านองคมนตรีนะครับพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ก็ได้ออกมาติดตามโครงการอยู่2จุดนะครับจุดแรกก็คือ
ค่ะ
ฝ้ายบ้านปลายน้ำหมู่ที่ 17 ตำบลประสงค์อำเภอท่าชนะนะครับซึ่งตรงนี้อยู่ในความรับผิดชอบของกรมชลประทานนะครับซึ่งตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกรุงนะครับ
ครับ
ซึ่งฝ้ายเนี่ยได้เปิดใช้งานมาตั้งแต่ 2551 นะครับ ก็เป็นฝ้ายที่สูง
อืม
2.5 เมตรนะครับยาว 14 เมตร ความจุ 40,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับส่งน้ำให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้ ในการอุปโภคบริโภคหมู่ที่ 15 หมู่ที่ 17 นะครับก็ประมาณ 400 กว่าครัวเรือนนะครับที่ ได้ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคอยู่แล้วก็มีพื้นที่เกษตรได้รับผลประโยชน์อยู่ 800 รายนะครับซึ่ง องคมนตรีก็ได้ไปยังจุดที่2นะครับ คือ หมู่ที่9ตำบลสมอทองนะครับซึ่งจะเป็น
ครับ
การเตรียมการก่อสร้างโครงการไฟบ้านเพลานะครับซึ่งตรงเนี้ยทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็ได้ ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ2564นะครับเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตำบลสมอทองและก็ตำบลประสงค์นะครับจะได้ใช้น้ำ ในการก่อสร้างฝายนี้ซึ่งก็มีขนาดสูง 2.5 เมตร แล้วก็ยาว 63 เมตรนะครับจุน้ำได้ถึง 63,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับก็จะสูบน้ำให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้จ่ายตรงนี้ได้ใช้ซอยตรงนี้
อืม
ประมาณ 1,000 กว่าครัวเรือนนะครับโดย ทางพี่น้องประชาชน ได้อุทิศที่ดินซึ่งอยู่ในเขตสปก.ให้กับโครงการนะครับแล้วก็ ทางชลประทานเองได้ขออนุญาตใช้พื้นที่กับทาง สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยข้อไปที่ส่วนกลางเรียบร้อยแล้ว
อืม นะครับ เอาละครับอีกทางปัญหาในพื้นที่ที่ลงไปเจอนี่คือปัญหาเกี่ยวเรื่องช้างป่าครับตรงเรื่องนี้มีแนวทางพันธุ์บ้างกับท่านรองครับ
ครับช้างป่าในบริเวณ บ้านปลายน้ำตกนะครับก็มีอยู่ประมาณ50เชือกตรงนี้นะครับซึ่งทาง
อืม
องคมนตรีนะครับท่านพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ก็ได้ให้แนวทางว่าการที่จะป้องกันการไม่ให้ช้างป่าออกมารบกวนหากินนอกเขตก็คือการที่พี่น้องประชาชน จะไม่เข้าไปบุกรุกเขตป่านะคือให้ช้างไปหากินในเขตป่าที่มีความสมบูรณ์เมื่อมีอาหารการอุดมสมบูรณ์เนี่ย ช้างก็จะไม่ครับกวนพี่น้องประชาชนในที่ปลูกต้นอาซินอยู่นะครับซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราเองเนี่ย ก็มีแนวทางที่จะ ดำเนินการในเรื่องนี้อยู่2แนวทางนะครับแนวทางแรกก็คือการสร้าง พื้นที่กันชนนะครับระหว่างคนกับช้าง ก็ได้มีการส่งเสริมให้มีการจัดตั้งกลุ่มเลี้ยงผึ้งนะครับเลี้ยงผึ้งเอาไว้เป็นแนวเขตเพื่อให้ช้างเข้ามา ทำลายพืชผลอาซินนะครับก็ยังสามารถเก็บน้ำผึ้งไปขายได้เพิ่มรายได้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับแล้วก็แนวทางที่2ซึ่ง ตรงนี้ได้รับงบประมาณจากทางองค์การบริหารจังหวัดนะครับ ให้การสนับสนุนจัดเจ้าหน้าที่จุดเฝ้าระวังช้างป่านะครับในบริเวณ
อืม
ที่มีช้างป่านะครับซึ่ง เมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมานะครับก็เจ้าหน้าที่ของเรานะครับคือคุณสยามพรหมลิขิตครับซึ่ง
ครับ
ดูแล เฝ้าระวังช้างป่าที่บริเวณไฟปลายน้ำตกนะครับก็ถูกช้างทำลายนะครับก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับถ้าตัว
ค่ะ
อืม
วิธีโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีถึงผู้ว่าท่านจุดจินโตก็ได้ไปเยี่ยมครับแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือ ตามระเบียบทางราชการ 4,000 และเงินส่วนตัวของท่านเพื่อเป็นขวัญกำลังใจการ ใช้จ่ายระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลครับ
ค่ะ
อืม
นั่นก็คือในเรื่องของช้างป่าค่ะมาอีกถึงหนึ่งเรื่องค่ะท่านรองคะตอนนี้ค่ะ
ครับ
บ้านเราต้องเฝ้าระวังในเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็อุทกภัยค่ะล่าสุดเป็นผันพรื้มั้งคะท่านรอง
ครับในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เห็นว่าฝนมันจะน้อยลงนะครับนะน้ำ ต่างๆในพื้นที่ที่ท่วมก็ กลับสู่สภาวะปกติครับแต่ว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยครับ จะมีปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุม นะครับที่พัดผ่านทาง อ่าวไทยนะครับก็ทำให้สุราษฎร์ธานีเราเนี่ย จะมีพื้นที่ฝนตกประมาณ 40% ของพื้นที่ นะครับซึ่ง
ค่ะ
อืม
ก็จะมันจะ น้ำสะสมหรือว่า น้ำป่าไหลหลากได้ในบริเวณที่ พี่น้องประชาชนอาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำหรือว่าทางลาดเชิงเขาอันนี้ยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะครับส่วนคลื่นลมแรง ต่างๆเนี่ย ยังมีคลื่นลมแรงอยู่นะครับในช่วง ปลายเดือนนี้ซึ่ง ก็พี่น้องที่ชาวประมงที่ ออก หาปลานะครับเฝ้าระวังแล้วก็เฝ้าติดตามข่าวสารที่ทางจังหวัดจะประกาศเตือนด้วย สำหรับน้ำต่างๆนะครับในเขื่อนเพชรภาเองนี่ก็ยังสามารถรับน้ำได้อีก 1,890 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็ถือว่าระดับน้ำยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับแล้วก็แม่น้ำลำคลองต่างๆที่เราตอนนี้ก็อยู่ในระดับปกติครับ
อืมนะครับ มาด้านการรับมือกันบ้างครับตอนนี้เรามีการเตรียมความพร้อมพันธุ์พืชบ้างครับท่านรองครับ
ครับท่านวิชูจินโตนะครับท่านราชนีก็ได้สร้างให้ทุกหน่วยงานนะครับเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆครับยานพาหนะ ตลอดจน ถุงยางชีพนะให้มีความพร้อมสามารถให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีนะครับซึ่ง เมื่อวานนะครับทางท่านบุญธรรมเลิศสุขิเกษมนะครับท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับก็ได้มาเปิดศูนย์พักพิงอุ่นใจศูนย์พักพิงรวมใจอุ่นไอรักนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลมะลวน ของอำเภอพุนพินนะครับเป็นศูนย์รองรับการอพยพกรณีเกิดภัยนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีศูนย์พักพิงตรงนี้นะครับแล้วก็ท่านผู้ว่าเองได้กำชับให้กับ ทุกหน่วยงานนะครับเอาบทเรียนที่ทางภาคอื่นนะครับโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ประสบอุทกภัยนะครับได้รับความเดือดร้อนเนี่ยมาเป็น บทเรียนและก็ทอดบทเรียนในการที่จะให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในหลายๆอย่างโดยเฉพาะตอนนี้ ได้มีการสั่งการไปยังหน่วยงานดูแลเรื่องแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยให้มีการกรองน้ำลงนะครับเพื่อจะรองรับกรณีเกิด พายุหรือเกิดฝนตกหนักในพื้นที่เรานะครับที่สำคัญนะครับก็คือการแจ้งเตือนนะครับเพราะพี่น้องประชาชนได้รับฟังการแจ้งเตือน จากทางจังหวัดนะครับเกิด ภัยเกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะสามารถให้การช่วยเหลือได้ทันทีครับ
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเราก็มีการเตรียมพร้อมรับมือกันไว้เป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ท่านรองบอกว่าตอนนี้สถานการณ์อย่างปกติไม่เกิดขึ้นทีก็ถือเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นมาเนี่ยค่ะเรามีมาตรการช่วยเหลือหลังจากเกิดภัยนี่ค่ะเราเตรียมตัวตรงนี้พันพรื้มั้งคะ
ครับ
ครับก็ถ้าตามมติก็สามารถให้การช่วยเหลือได้เรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องภาษีเรื่องของเงินหรือเรื่องการชดเชยพื้นที่การเกษตรหรือผล เสียหายนะครับ กรณีเกิดการบาดเจ็บ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะ เงินชดเชย ให้ตามระเบียบของกระทรวงการคลังครับถ้าเกิดว่าเสียชีวิตก็จะได้ให้เกิด29,700ถ้าบาดเจ็บสาหัสก็จะจ่ายเบื้องต้น 4,000 บาทนะ ถ้าบ้าน ซ่อมแซมนะครับก็ใช้ไม่เกินเท่าที่จ่ายจริงนะครับแล้วก็ไม่เกินหลังละ 4,900 บาทนะครับตรงนี้ โดย ในช่วงที่ผ่านมาครับก็ตาม ที่ได้เรียนไปแล้วว่า จะเกิดภัย นะครับทางว่าเองก็ได้นำเงินไปมอบให้กับ คนเด็กนะครับจมน้ำที่อำเภอปะแซงนะครับก็29,700
อืม
บาทแล้วก็อาสาสมัครทุกฉาก ทำลายก็แต่บาดเจ็บก็เทียบก็ได้การช่วยเหลือไป
ค่ะ
ครับ
ท่านรองคะ
ครับท่านรองครับ
ครับ
ครับท่านครับเอาละครับจากเรื่องของน้ำท่วมนะครับมาเรื่องยาเสพติดกันบ้างครับท่านครับปัจจุบันเนี่ยเรื่องยาเสพติดจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรามีการแก้ไขปัญหาไปถึงไหนแล้วครับท่านครับ
ครับสุราษฎร์ธานีเรานี้ถือว่าเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมนะครับก็จะเป็นจุด ทางผ่านแล้วก็จุดพักของยานะครับ ตรงนี้ทางท่านผู้ว่าให้ความสำคัญในการปราบปรามและ สนับสนุนงบประมาณทางตรวจในการตั้งตรวจจุดสกัดนะครับซึ่ง ทางเจ้าหน้าที่เองนะครับจับกุมได้ จำนวน 6,623 คดีแล้วนะครับตอนผ่านมาแล้วก็ได้ผู้ต้องหา 6,000 กว่าคนครับ
ครับ
ได้ ยาบ้า 5,080,000 กว่าเม็ดนะครับ ได้ไอ้เกือบ510 กิโลนะครับแล้วก็ได้12 กรัมครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สถานีตำรวจพุนพินนะครับก็สามารถ
อืม
ตั้งจุดตรวจจุดสกัดจับยาบ้าได้ถึง 700,000 เม็ดนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆหน่วยงานนะครับที่สามารถดำเนินการจับกุมยาบ้าได้นะครับ ในเรื่องของเจ้าหน้าที่นะครับทางผู้ว่าได้สั่งการในทุกหน่วยครับ ตรวจสารเสพติดในของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเกี่ยวข้องกับการปราบปรามยาเสพติดนี้นะครับหากพบว่าเข้ายุ่งเกี่ยวเรื่องมีสารเสพติดในร่างกายก็ดำเนินการครับ ในเรื่องของการป้องกันนะครับ ได้ กำชับไปทางโรงเรียนนะครับสถานศึกษาต่างๆในการให้ความรู้กับเด็กๆและเยาวชน ซึ่งปิดไปของยาเสพติดนะครับ
อืม
การบำบัดรักษานะครับตรงนี้ มันมีผู้ป่วยเนื่องจากเสพติดสองกลุ่มนะครับกลุ่มที่เสพนานกับกลุ่มที่เสพแล้วเกิดอาการวิกลจริตครับซึ่งถ้ากลุ่มที่เสพยานานเนี่ยสามารถเข้ารับการบำบัดรักษาได้ที่โรงชุมชนทุกแห่งนะครับทุกอำเภอ ส่วนคนที่วิกลจริตถึงเป็นจิตเวชเนี่ย อาจจะต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีและโรงพยาบาลสวนตานรมนะครับถึงการดูแลรักษาบำบัดผู้ป่วยกรณีนี้ต้องใช้เวลา 1-4 เดือนนะครับวัดสุราษฎร์ธานีเองก็ เห็นถึงความสำคัญ เชิญให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและหน่วยงานนะครับว่าจะเป็น สาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีโรงพยาบาลสวนธนารมย์แล้วก็อบจตลอดจนอบตภาค8ประชุมเพื่อหาแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาผู้ป่วยวิกลจริตนะครับก็ต้องการมาตรการ แต่ละคนเนี่ยนึกที่กลับสู่ภาวะปกติตรง
ครับครับท่านรองครับ ไปอีกหนึ่งเรื่องครับท่านรองครับน้อยแย่ยาเสพติดเรื่องวันลอยกระทงครับให้ท่านได้คว้าเน้นย้ำประเพณีลอยกระทงนิดนึงครับ
ค่ะ
ครับก็เราวางเวทต้องปีนะครับปีนี้ก็ทางจังหวัดเองก็ได้สั่งการไปยังปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจัดประเพณีลอยกระทง ลงไปตรวจสถาน ว่าจะเป็นท่าน้ำโป๊ะแพแล้วก็จัดเจ้าหน้าที่ ดูแลความปลอดภัยประชาชนที่มาร่วมงานนะครับโดยเฉพาะ กรณีมีการเบียดเสียดกันต่างๆเจ้าหน้าที่ดูแลอย่าให้มีการเบียดเสียดเกิดความขึ้นนะ แล้วก็ ให้เตรียมอุปกรณ์ในการกู้ชีพกู้ภัยต่างๆให้มีความพร้อมหากมีกรณี
ครับผม
การพลัดตกน้ำจะให้การช่วยเหลือได้ทันทีครับแล้วก็ใน
ครับ
สถานบันเทิงต่างๆกับโรงแรมหรือว่า ในสถานประกอบการขายสถานบันเทิงต่างๆสถานบริการเนี่ยทางจังหวัดเองก็ได้สั่งการให้ฝ่ายปกครองตำรวจไปกำชับให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับโดยเฉพาะอาวุธเรื่องของยาเสพติดนะครับการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอาชญากรรมขึ้นในพื้นที่ครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านรองมานะครับที่ให้เกียรติทางรายการหมายข้อมูลไล่ประเด็นเลยนะครับท่านรองครับ
ครับผม
ครับขอบคุณเลยสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
เกียร์ยิงออก
ครับสวัสดีครับท่านนันทวัฒน์เจริญวันนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีหมายข้อมูลไล่เรื่องกับน้องยิงออม
ครบถ้วนกันเลยทีเดียวค่ะ